สุขาดีมีความสุขนโยบายใหม่ปลิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาด
วันนี้ผมจะมารีวิวห้องน้ำโรงเรียนบ้านป่าบอน
เรียน
ไปกันเลย
สุขา
ข้อที่หนึ่งสะอาดมากันเลย
สบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน
ข้อที่สองสะดวก
ป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสด
ข้อที่สามสบาย
ห้องน้ำสดใสไทยตาไกล ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง
ข้อที่สี่ถูกสุขลักษณะ
ดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาด สุขา
ข้อที่ห้าสวยงาม
ดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสใจก้าวไกล ห้องน้ำสดใสใจก้าวไกล
สุขาดีมีความสุข เย้
สุขาดีมีความสุขสุขใจทุกคนสุขาดีเรียนรู้ได้เต็มที่